แผ่นดินทุกตารางนิ้วของไทยมีเจ้าของครับ และเจ้าของก็คือคนไทยทุกคน แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้ามีคนพยายามจะมาบอกว่า พื้นที่ที่เราเคยหยิบยื่นน้ำใจ และความช่วยเหลือให้ในยามที่เขาลำบาก ตอนนี้มันกลายเป็นของเขาไปแล้ว นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่กำลังเดือดสุดๆ ที่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว เรื่องราวของการรุกล้ำอธิปไตย ที่มีประวัติศาสตร์แห่งความช่วยเหลือเป็นเดิมพัน เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ใหญ่และละเอียดอ่อนมากๆนะครับ และผมอยากจะย่อยให้ทุกคนเข้าใจภาพรวมทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ที่ชายแดนของเราในตอนนี้ จุดที่กำลังร้อนระอุที่สุดเลยก็คือ พื้นที่ที่เรียกว่าบ้านหนองจานในจังหวัดสระแก้วนั่นเองครับ ความตึงเครียดมันไม่ได้เกิดจากลมปากหรือการกล่าวอ้างลอยๆนะครับ แต่มันคือการกระทำที่ชัดเจนที่ฝ่ายกัมพูชาได้ค่อยๆขยายชุมชนของตัวเอง รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ที่ประเทศไทยเราดูแลมาโดยตลอด พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ มีการสร้างบ้านเรือนเพิ่มขึ้น มีคนเข้ามาอาศัยอยู่มากขึ้นเรื่อยๆ จนมันมีลักษณะเหมือนการพยายามสร้างความจริงขึ้นมาใหม่ว่า พื้นที่ตรงนั้นเป็นของพวกเขา เพราะมีคนของเขาอาศัยอยู่มานานแล้ว แน่นอนครับว่าพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ประเทศไทยเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ทางการของเรา โดยเฉพาะกองทัพได้มีการตอบโต้อย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม นั่นก็คือการเข้าไปติดตั้งแนวรั้วลวดหนาม เพื่อเป็นการยืนยันขอบเขตและปกป้องอธิปไตยของเรา ซึ่งผมอยากจะย้ำตรงนี้ให้ชัดๆเลยนะครับว่า การกระทำของเรานั้นคือการดำเนินการภายในเขตแดนของประเทศไทยเอง เราไม่ได้รุกรานใครนะครับ แต่เรากำลังขีดเส้นในบ้านของเราเอง เพื่อบอกให้รู้ว่านี่คือเขตแดนของเรานะ คุณจะล้ำเข้ามาแบบนี้ไม่ได้ หลายคนอาจจะถามว่า อ้าว แล้วมันเป็นพื้นที่ทับซ้อนหรือเปล่า หรือมีปัญหาเรื่องเขตแดนกันมานานแล้ว ใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับ ปัญหาเขตแดนมันมีอยู่แล้วในบางจุด แต่เรื่องราวของบ้านหนองจานมันซับซ้อนและเจ็บปวดกว่านั้นเยอะเลยครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีประวัติศาสตร์ที่ผูกพันกับน้ำใจของคนไทย ที่เราเคยหยิบยื่นให้แก่พวกเขา ในวันที่ลำบากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติของเขาเลยก็ว่าได้ เรื่องนี้เราต้องย้อนกลับไปไกลหน่อยนะครับ ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตอนนั้นประเทศกัมพูชากำลังลุกเป็นไฟเลยครับ จากภัยของสงครามกลางเมืองที่รุนแรงมากๆ ประชาชนของเขาต้องหนีตายกันอย่างน่าเวทนาครับ ทิ้งบ้านทิ้งเมือง ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เพื่อเอาชีวิตรอด แล้วพวกเขาหนีว่าที่ไหนก็หนีข้ามพรมแดนมาพึ่งใบบุญของประเทศไทยเรานี่แหละครับ ในฐานะเพื่อนบ้านที่มีมนุษยธรรม ประเทศไทยในตอนนั้นก็ไม่ได้ใจจืดใจดำนะครับ เราเปิดพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานนี่แหละครับ จัดตั้งเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว หรือที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อว่า ค่ายผู้อพยพหนองจานขึ้นมา เพื่อให้ความช่วยเหลือชาวกัมพูชาที่หนีร้อนมาพึ่งเย็น ข้อมูลจากเพจโบราณนานมาระบุว่า ตอนนั้นมีชาวกัมพูชาที่เข้ามาอาศัยอยู่ในค่ายแห่งนี้ มากถึงประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คนเลยทีเดียวครับ เราไม่ได้แค่ที่ซุกหัวนอนนะครับ แต่เราให้อาหาร ให้น้ำ ให้ยารักษาโรค และที่สำคัญที่สุดก็คือ เราให้โอกาสในการมีชีวิตรอดกับเพื่อนมนุษย์ที่กำลังเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส นั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยทำให้แก่พวกเขาบนผืนดินที่ชื่อว่าหนองจาน แล้วคุณลองคิดตามนะครับ แผ่นดินผืนเดียวกัน แผ่นดินที่เคยชุ่มจ่อยไปด้วยน้ำใจของคนไทย แผ่นดินที่เคยเป็นที่พักพิงให้แก่พวกเขาได้มีชีวิตรอด มาวันนี้กลับกลายเป็นพื้นที่พิพาทที่พวกเขากำลังพยายามจะบอกว่ามันเป็นของเขา พยายามจะยึดครองโดยการขยายชุมชนเข้ามาทีละนิดทีละนิด โอ้ พอเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์แล้ว มันเป็นอะไรที่น่าเจ็บปวดใจมากๆเลยนะครับ มันเหมือนการถูกหักหลัง ความช่วยเหลือของเราในวันนั้นกำลังจะกลายเป็นดาบที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงอธิปไตยของเราในวันนี้ นี่แหละครับ คือที่มาของคำว่าทำคุณบูชาโทษที่มันกำลังเกิดขึ้นจริงๆ นี่อาจจะเป็นบทเรียนราคาแพงนะครับ ว่าในเวทีระหว่างประเทศ บางครั้งความทรงจำเรื่องบุญคุณ มันอาจจะเลือนลางไปตามกาลเวลาและผลประโยชน์ที่เปลี่ยนไป แต่สิ่งที่จะอยู่ตลอดไปก็คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และอธิปไตยของชาติที่เราทุกคนต้องช่วยกันปกป้องรักษาเอาไว้
แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วในเมื่อสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ รัฐบาลไทยเราทำอะไรอยู่ เรามีท่าทีที่แข็งกร้าวแค่ไหน และเรามีหลักฐานอะไรไปสู้กับเขาบ้าง เรื่องนี้สำคัญมากๆครับ เพราะมันจะทำให้เราคนไทยทุกคน มั่นใจได้ว่าพื้นแผ่นดินของเรามีคนดูแลปกป้องอยู่ ต้องบอกเลยครับว่า รัฐบาลไทยเราไม่ได้นิ่งเฉย หรือปล่อยปละละเลยแม้แต่น้อยครับ การตอบโต้ของเรานั้นทำผ่านช่องทางที่เป็นทางการและหนักแน่นมากๆ นั่นก็คือ การออกแถลงการอย่างเป็นทางการของกระทรวงการต่างประเทศเลยครับ ซึ่งการใช้กระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้แถลงนั้น มีนัยยะสำคัญในเวทีโลกนะครับ มันคือการประกาศจุดยืนของประเทศไทย ให้ประชาคมโลกได้รับรู้อย่างชัดเจน ใจความสำคัญในแถลงการณ์นั้นถ้าให้ผมสรุปเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ หนึ่ง. การกระทำของฝ่ายกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นการขยายชุมชน หรือการรุกล้ำใดๆก็ตาม ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงที่เคยทำกันไว้ หรือที่เราเรียกกันว่า เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อย่างชัดเจนชัดเจน ซึ่งสาระสำคัญของ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ ว่ากันง่ายๆก็คือ ทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าจะรักษาสภาพที่เป็นอยู่เดิมเอาไว้ จะไม่มีฝ่ายไหนเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่ในบริเวณที่ยังตกลงเขตแดนกันไม่ได้ แต่สิ่งที่กัมพูชากำลังทำมันคือการเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่อย่างจงใจครับ ดังนั้นนี่คือการละเมิดข้อตกลงอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ ประเด็นที่สองที่กระทรวงการต่างประเทศเราพูดไว้อย่างน่าสนใจและตรงไปตรงมามากๆก็คือ การกระทำของกัมพูชาครั้งนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงเจตนาร้าย และการขาดความจริงใจในการพยายามแก้ไขปัญหาร่วมกัน อืม นี่เป็นคำที่รุนแรงมากๆในทางการทูตนะครับ การบอกว่าอีกฝ่ายมีเจตนาร้าย มันคือการประกาศเลยว่า เราไม่เชื่อใจคุณแล้วนะ สิ่งที่คุณกำลังทำมันไม่ใช่ความเข้าใจผิด แต่มันคือความตั้งใจที่จะเอาเปรียบเรา ดังนั้น การที่ทหารไทยของเราเข้าไปวางแนวรั้วลวดหนาม มันจึงไม่ใช่การหาเรื่องนะครับ แต่มันคือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่จำเป็นและเร่งด่วน เพื่อหยุดยั้งการรุกล้ำที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา และเพื่อยืนยันว่าเราเอาจริงนะ เราไม่ยอมให้ใครมาล้ำเส้นอธิปไตยของเราได้ง่าย ๆ และที่สำคัญที่สุดก็คือ รัฐบาลยืนยันว่าเราได้ทำการประท้วงเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเพิ่งจะตื่นตัว เราส่งสัญญาณเตือนไปหลายครั้งแล้ว แต่เมื่อสัญญาณเตือนไม่เป็นผล ก็จำเป็นต้องมีการกระทำที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองครับ แต่เรื่องที่ผมคิดว่าเป็นไคลแม็กซ์ที่สุด และเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนได้ฟังแล้ว น่าจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง แต่เรามีความจริง และประวัติศาสตร์ยืนอยู่ข้างเราด้วย มันคือเรื่องของหลักฐานครับ หลักฐานชิ้นสำคัญที่โผล่ขึ้นมาแบบที่เรียกได้ว่าอีกฝ่ายคงคาดไม่ถึงเลยทีเดียว เรื่องของเรื่องก็คือว่าไม่นานมานี่เองครับ ฝ่ายกัมพูชาเขาพยายามจะทำเกมการเมืองระหว่างประเทศครับ ด้วยการเชิญคณะทูตทหารจากประเทศต่างๆ ให้เข้าไปดูในพื้นที่พิพาท เพื่อที่จะพยายามนำเสนอข้อมูลในฝั่งของตัวเอง หวังว่าจะสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของพวกเขาในสายตาชาวโลกนั่นเองครับ ว่ากันง่าย ๆ ก็คือการทำ พี อาร์ นั่นเองครับ แต่เรื่องมันกลับตาลปัตรครับ กลายเป็นว่าการกระทำครั้งนี้มันย้อนกลับเข้าตัวเองอย่างจังเลย เพราะในระหว่างที่พาคณะทูตทหารเดินดูพื้นที่นั่นแหละครับ มันดันมีภาพของหลักฐานชิ้นโบแดง หลุดออกมาให้คนทั้งโลกได้เห็น นั่นก็คือภาพของหลักหมุดเขตแดนเก่าแก่หลักหนึ่ง ที่มีตราสัญลักษณ์ และตัวอักษรสลักไว้อย่างชัดเจนว่า กรุงสยาม คุณฟังไม่ผิดครับ กรุงสยาม หลักหมุดนี้ไม่ใช่ของที่เพิ่งเอาไปปักนะครับ แต่มันคือหลักเขตแดนทางประวัติศาสตร์ ที่ถูกปักขึ้นในสมัยของการทำสนธิสัญญา ระหว่างสยามกับฝรั่งเศส ในยุคล่าอาณานิคมนู่นเลยครับ ซึ่งก็คือสมัยรัชกาลที่ ห้า ของเรานั่นเอง หลักหมุดพวกนี้คือเครื่องยืนยันอาณาเขตของประเทศเรา ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศในยุคนั้น และมันยังคงตั้งตระหง่านเป็นพยานของประวัติศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้ อ่า การปรากฏตัวของหลักหมุดกรุงสยามชิ้นนี้ มันจึงเป็นมากกว่าแค่ก้อนหินหรือเสาปูน แต่มันคือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้ มันคือเสียงตะโกนจากอดีตที่บอกเราว่า บรรพบุรุษของเราได้รักษาแผ่นดินผืนนี้เอาไว้ และได้ทำเครื่องหมายแสดงความเป็นเจ้าของเอาไว้อย่างชัดเจนแล้ว มันทำให้การกล่าวอ้างของฝ่ายกัมพูชา ดูอ่อนลงในทันทีเลยครับ เพราะคุณจะมาอ้างสิทธิ์เหนือที่ดินที่มันมีหลักฐานของกรุงสยามปักอยู่ได้ยังไง มันเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งในตัวเองอย่างที่สุด นี่คือสิ่งที่ทำให้การต่อสู้ของเราในครั้งนี้ มันทรงพลังครับ เพราะเราไม่ได้สู้ด้วยอารมณ์ความรู้สึกเพียงอย่างเดียว แต่เราสู้ด้วยข้อเท็จจริง ด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และด้วยหลักการของกฎหมายระหว่างประเทศ ที่ทุกชาติที่เจริญแล้วต้องยอมรับ ทีนี้พอเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ตั้งแต่ประวัติศาสตร์แห่งการให้ที่พักอาศัย มาจนถึงการรุกล้ำในปัจจุบัน และการตอบโต้ด้วยหลักฐานที่ชัดเจนของเรา มันก็ทำให้เราต้องกลับมาขบคิดถึงบทสรุปและบทเรียนที่เราได้รับจากเรื่องราวนี้ครับว่า อนาคตของพื้นที่ตรงนี้ และความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนบ้านจะเป็นอย่างไรต่อไป บทเรียนแรกที่ชัดเจนเลยนะครับ ก็คือเรื่องราวที่บ้านหนองจาน มันได้สอนบทเรียนราคาแพงให้กับคนไทยทุกคน ว่าบางครั้งการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม แม้จะเป็นสิ่งที่สวยงามและน่าภาคภูมิใจ แต่มันก็อาจจะถูกบิดเบือน หรือถูกหลงลืมไปตามกาลเวลา และอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อสร้างปัญหาอธิปไตยให้กับเราในอนาคตได้เหมือนกัน ดังนั้น การทำความดีก็ส่วนหนึ่ง แต่การปกป้องผลประโยชน์ของชาติ ก็เป็นอีกเรื่องที่เราจะละเลยไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวครับ เรื่องนี้มันจึงไม่ใช่แค่เรื่องของพื้นที่ไม่กี่ตารางกิโลเมตรนะครับ แต่มันคือเรื่องของศักดิ์ศรีของประเทศชาติ มันคือการรักษาไว้ซึ่งสิ่งที่บรรพบุรุษของเราได้แลกมาด้วยเลือดเนื้อและสติปัญญา และมันคือการส่งต่อมรดกที่เป็นแผ่นดินที่สมบูรณ์ ให้กับลูกหลานของเราไปในอนาคตต่อไป สิ่งที่พวกเราคนไทยทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยก็คือ ท่าทีของฝ่ายกัมพูชาหลังจากนี้ครับ หลังจากที่เจอกับท่าทีที่แข็งกร้าวและหลักฐานที่ชัดเจนของฝั่งไทยเข้าไป พวกเขาจะยอมถอย หรือจะยังคงเดินหน้าสร้างปัญหาต่อไป และกลไกการเจรจาในระดับทวิภาคี ที่มีอยู่แล้วจะสามารถทำงานเพื่อหาทางออกที่สันติให้กับเรื่องนี้ได้หรือเปล่า ประวัติศาสตร์มีไว้ให้เราได้จดจำและเรียนรู้ครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่เดินซ้ำรอยความผิดพลาดเดิมๆ และเพื่อที่เราจะได้รู้เท่าทันเกมการเมืองระหว่างประเทศที่มันซับซ้อนอยู่เสมอ สำหรับเรื่องราวของบ้านหนองจานนี้ ช่องสรุปสั้นของเราจะยังคงเกาะติดสถานการณ์ และนำข้อมูลเชิงลึกมาย่อยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจกันอีกแน่นอน เราจะย่อยเรื่องยากให้ง่าย เพื่อให้คุณฉลาดขึ้นและรู้ทันโลกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ